สวัสดีครับ ทำไมต้องปลูกไม้โตเร็วก่อน วันนี้จะมาเล่าประโยชน์ของไม้โตเร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นฉำฉาหรือต้นจามจุรีนะครับ มีต้นจามจุรี ต้นขี้เหล็กนะครับ ที่อยู่ตรงหน้านี่ก็เป็นต้นขี้เหล็ก ต้นกล้วยนะครับ เขายกตัวอย่างเป็นต้นกล้วย ต้นกระถินนะครับ เนี่ยครับต้นกล้วยไม้โตเร็ว แต่ในที่ดินของผมนั้นจะส่วนมากจะเป็นต้นขี้เหล็ก ทำไมเราต้องมีไม้โตเร็วมาปลูกก่อนนะครับ หรือทำไมเราต้องรักษาไม้โตเร็วพวกนี้ไว้นะครับ อันดับแรกครับเหตุผลง่ายๆที่คนทั่วไปคิดกันก็คือ พอไม้โตเร็วเขาโตแล้วเขาจะให้ร่มเงาช่วยบังแสงแดด นี่ก็เป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญเช่นกันครับ ที่จะทำให้พื้นที่ของเรานั้นปลูกต้นไม้ครั้งต่อไปได้ง่ายมากขึ้น แต่จะมีเหตุผลอีกอย่างหนึ่งครับ ที่เรามักจะมองไม่เห็น นั่นก็คือ รากของไม้โตเร็วพวกนี้นะครับ ที่อยู่ใต้ดินนะครับ รากเขาจะกระจายไปทั่วพื้นดินเนี่ย เป็นการรักษาความชื้นให้กับใต้ดินครับ เหมือนกับเป็นแหล่งน้ำใต้ดิน เวลาเราปลูกต้นไม้ต้นใหม่ ใกล้ๆกับไม้พี่เลี้ยงนะครับ พอเวลาผ่านไปรากของเขาได้เจริญเติบโตไปหากันนะครับ เขาจะแบ่งปันความชื้นแบ่งน้ำให้กัน ใต้ดินบริเวณไม้พี่เลี้ยงก็จะชุ่มชื้นมากกว่าพื้นดินที่ไม่มีไม้พี่เลี้ยงนะครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องปลูกไม้โตเร็วก่อนนะครับ 1ครับ ช่วยบังแสงแดดไม่ให้ร้อนเกินไปนะครับ 2 มีความชื้นใต้ดินเนื่องจากรากเขาจะเจริญเติบโตได้เร็ว กระจายตัวได้เร็วนะครับ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่จะทำให้คุณผู้ชมสามารถปลูกต้นไม้ครั้งต่อๆไปได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องรดน้ำมากขึ้น ต้นไม้ไม่แห้งตาย ไม่เฉาตายนะครับ และนี่ก็เป็นต้นขี้เหล็ก3ต้นนะครับ ต้นขี้เหล็ก3ต้นเก่านี้ไม่ได้ปลูกแต่มันขึ้นเองนะครับ มันขึ้นเอง ก็เป็นไม้พี่เลี้ยงได้ดี นะครับและตรงกลางตรงนี้นะครับผมก็ปลูกต้นยางนา ครับ ต้นยางนาตรงนี้ก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากครับ ปลูกแล้ว รดน้ำทีเดียว ก็พอครับ เพราะว่าเขาได้มีไม้พี่เลี้ยงตั้ง3ต้นอยู่อ้อมเขานะครับ ก็ วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะครับ ถึงเหตุผลว่าทำไม ควรจะปลูกไม้โตเร็วอะไรก็ได้ก่อนครับ ถ้าหากท่านผู้ชมนั้นมี ที่ดิน สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ